การตรวจดวงเนี่ยนะคะ เราก็คือใช้วิชาโหราศาสตร์ในการตรวจ โดยดูจากวันที่ เดือน ปี เวลา แล้วก็สถานที่เกิด เพื่อตรวจหาพลังธาตุของเราว่าเราเป็นคนธาตุอะไร ลักษณะชีวิตตั้งแต่เกิดจนทำงานจนวัยสูง เอ่อ วัยผู้ใหญ่ แล้วก็บั้นปลายชีวิตจะเป็นอย่างไร ช่วงปีหน้า ปีนั้น ปีนี้ หรือช่วงเนี้ยเราดวงดีหรือไม่ดี เพื่อเราจะได้นำไปใช้ในการวางแผนชีวิตของเราได้ บางคนกลัวการตรวจดวง แต่ก่อนอาจารย์แอนก็เป็นค่ะ แต่พอเราได้มาเรียนวิชาโหราศาสตร์อย่างจริงจัง แล้วก็นำมาใช้กับชีวิตจริง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาเนี่ย บอกได้เลยว่าการที่เรามีความรู้ในวิชาโหราศาสตร์เนี่ย มันช่วยทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องเหมาะเจาะ แล้วก็ความผิดพลาดอะไรๆเนี่ย มันก็ลดน้อยลงได้